เรื่องเล่าจากพระป่า บทประพันธ์ของ กัณหาชาลี จากวารสารกระแสใจ โดยชมรมกระแสใจ วัดป่าเจริญราษฎร์ตอนที่สิบ ถ้ำผาผึ้ง และการแสดงธรรมกับชายแปลกหน้า เมื่อหลวงปู่พิมพาได้ฟังเรื่องที่โยมมาเล่าให้ฟัง ก็เข้าใจทุกอย่าง แท้จริงแล้ว หลวงปู่ทราบ แล้วก็เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอด เพียงแต่ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ดังนั้น หลวงปู่ก็แนะนำให้ทุกคนเจริญกรรมฐาน โดยทำให้ต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของชีวิต โดยเฉพาะในยามสุดท้ายของชีวิตที่ลมหายใจจะดับลง แต่ทุกวันนี้ ผู้คนมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมน้อยมาก แต่ความเห็นแก่ตัวกลับมากขึ้นทุกที คนจะแบ่งกลุ่มกันอย่างชัดเจนเป็นฝักเป็นฝ่าย พวกที่ชอบก่อความวุ่นวาย หรือพวกที่ชอบในการให้ทาน รักษาศีล เจริญกรรมฐาน จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น แต่คนส่วนมากก็มักจะทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์ของตัวเองให้ต่ำลง โดยการขายตัวให้ตกเป็นทาสเงินตรา คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ทำเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า ผู้คนจะเสื่อมจากศีลธรรมมากขึ้น ผู้นำทุกส่วนในการปกครอง จะทำลายประเพณีวัฒนธรรมโบราณอันดีงาม มองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ถ่วงความเจริญ ทุกวงการ ทุกสังคม จะมีการแข่งแย่งชิงดีกันมากขึ้น ทำร้ายกันได้ตลอดเวลา การทำลายธรรมชาติก็สูงขึ้น กลุ่มคนที่จะรักษาธรรมชาติได้ดีก็คือ พระสงฆ์ และโครงการของในหลวงที่ช่วยอนุรักษ์ป่า แต่เมื่อป่าถูกทำลาย ผลที่ตามมาก็คือ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม ลมพายุรุนแรงมากกว่าเดิม ฝนตกไม่เป็นฤดู นี่แหละกรรมที่มนุษย์ก่อขึ้น และต้องรับผลของมันไป หลังจากนั้นหนึ่งเดือน พระภิกษุหนุ่มก็กราบลาหลวงปู่พิมพา ออกธุดงค์ต่อไปยังจังหวัดเลย ซึ่งในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถือว่าป่าไม้ยังคงหนาแน่นอยู่มาก พระหนุ่มมุ่งหน้าไปยังถ้ำผาผึ้ง นาดี นาแห้ว ด่านซ้าย ซึ่งล้วนยังมีป่าไม้ สัตว์ป่า และแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ บนเส้นทางที่ผ่านไปนั้น ยังมีสัตว์ป่า ไม่ว่าจะเป็นช้าง เสือ เก้ง กวาง หมี โดยเฉพาะถ้ำผาผึ้ง ยังเป็นป่าที่หนาทึบ เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ช้างและหมียังมีอยู่เป็นจำนวนมาก มีหมู่บ้านอยู่ในเขตป่าประมาณสิบหลังคาเรือน ห่างจากเขตป่าถ้ำผาผึ้งประมาณยี่สิบกิโลเมตร มีน้ำตกไหลเป็นเส้นทางยาว ธารน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขา เป็นดั่งเส้นทางนำขึ้นไปยังถ้ำ ระหว่างทางก่อนจะถึงถ้ำผาผึ้งนั้น มีฝูงลิงและฝูงชะนีมากมาย มีงูหลากหลายชนิด ไส้เดือน ตะขาบตัวใหญ่ๆ น่าขนลุกยิ่งนัก แต่นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่า ในยามค่ำคืน ป่าเงียบสงบมาก เงียบจนได้ยินเสียงน้ำค้างหยดลงกระทบใบไม้ การปฏิบัติภาวนาที่นี่ทำให้จิตสงบเร็วมาก แต่ก็มีสิ่งแปลกประหลาดท้าทายชวนให้พิสูจน์เช่นกัน เพราะในยามกลางคืนดึกสงัด จะได้ยินเสียงคนร้องเพลง เสียงดังโหยหวนชวนฟัง เสียงนั้นเย็นกังวานไพเราะจับใจ และในคืนหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงอีก แต่คราวนี้เสียงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ไม่ห่างจากหน้าถ้ำนัก ขณะนั้น พระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่ เวลาประมาณหกทุ่มกว่า พอได้ยินเสียงเพลงก็กำหนด แล้วเดินออกไปดูว่าเจ้าของเสียงเป็นใคร จะเป็นเทวดา นางฟ้า หรือนางไม้ พอพระภิกษุหนุ่มออกไปดู เสียงก็ดังห่างออกไปไกล ทำให้พระภิกษุหนุ่มไม่เดินออกไปอีกเพราะเสียเวลา แล้วท่านก็กลับมานั่งสมาธิ แต่พอไม่สนใจ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก และมาดังอยู่ที่หน้าถ้ำ แล้วเสียงเพลงที่ได้ยิน ได้กลายเป็นเสียงคนร้องครวญครางว่า โอ๊ย ร้อน โอ๊ย ปวด ทรมานเหลือเกิน แต่พระภิกษุหนุ่มก็หาได้สนใจไม่ เมื่อได้นั่งสมาธิแล้ว ก็กำหนดภาวนาต่อเนื่อง จนจิตเป็นสมาธิ ลึกเข้าสู่ภายใน ตัดออกจากการรับรู้สิ่งภายนอก เห็นแต่ภาวนาจิตภายใน เสียงก็ไม่ได้ยิน พอวันที่เจ็ด พระภิกษุหนุ่มก็ลงจากถ้ำมาบิณฑบาตในหมู่บ้านที่มีอยู่สิบหลังคาเรือนนั้น ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นว่า พระคุณเจ้าช่วยแผ่เมตตาให้โยมชื่อบุญเลี้ยงด้วย เขาตายและเผาเมื่อสองวันที่ผ่านมา เธอตายด้วยความทรมานจากการคลอดลูก พระภิกษุหนุ่มก็ถามกลับไปในใจว่า คนที่ตายนี้ชอบร้องเพลงหรือเปล่า โยมที่ขอร้องพระหนุ่มก็พูดต่อไปว่า นางบุญเลี้ยงเขาชอบร้องเพลงมาก พระภิกษุหนุ่มจึงได้คำตอบ เมื่อบิณฑบาตเรียบร้อยแล้ว พระหนุ่มก็เดินทางกลับไปยังถ้ำ ระหว่างทางจึงหาที่นั่งทำภัตรกิจ เพราะระยะทางนั้นไกลถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา เมื่อทำภัตรกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงทำความสะอาดบาตร แล้วก็เดินกลับไปยังถ้ำตามลำธารที่น้ำไหลลงมาจากเขา ด้วยความเพลินและขาดสติสัมปชัญญะ พระหนุ่มได้ไปเจอกับฝูงช้างป่าที่มากินน้ำอยู่ประมาณสิบเชือก เป็นฝูงช้างที่ชาวบ้านกล่าวขานกันว่าดุร้ายและไม่กลัวคน และถ้าใครเจอให้รีบหนี แต่ไม่ทันจะหนี พระหนุ่มก็โดนช้างล้อมไว้หมดทุกทาง พระภิกษุหนุ่มไม่รู้ว่าจะหนีออกไปได้อย่างไร แล้วก็มองไม่เห็นทางอื่น นอกจากจะลอดท้องช้างหนี แต่ก็เป็นไปไม่ได้ จะโดนช้างเหยียบตายเสียก่อน ช้างตัวหนึ่งร้องคำรามเสียงดังจนแสบแก้วหู เมื่อไม่รู้จะหนีอย่างไร พระภิกษุหนุ่มจึงตัดสินใจนั่งสมาธิหลับตาทันที พร้อมกับแผ่เมตตาในใจว่า อย่าได้เบียดเบียนกันเลย แล้วจิตก็เข้าสู่ความเป็นปกติ ความกลัวจางหายไป ขณะนั้นมีช้างเชือกหนึ่ง เดินเข้ามาหาภิกษุหนุ่ม แล้วใช้งวงยื่นมาหาพระภิกษุหนุ่มอย่างช้าๆ มันยกงวงขึ้นสูง แล้ววางลงที่มือของพระภิกษุหนุ่มที่กำลังแผ่เมตตาอยู่ พระภิกษุหนุ่มจึงลืมตามองตาช้าง คนโบราณกล่าวไว้ว่า ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ สายตาของพระภิกษุหนุ่มประสานเข้ากับสายตาของช้าง พร้อมส่งกระแสจิตแผ่เมตตาไปให้ ช้างเชือกนั้นก็มาแตะที่มือที่วางนั่งสมาธิอยู่ แล้วมันก็ยกงวงขึ้นลง แล้วก็ถอยหลังออกไปทีละก้าว ทีละก้าว จากท่าทางที่ดุดันดุร้าย กลับกลายเป็นมีเมตตาต่อพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วฝูงช้างก็หันหลังกลับตามช้างเชือกนั้นไป พระภิกษุหนุ่มก็ได้แต่มองตามช้างโขลงนั้น เมื่อช้างจากไปแล้ว ท่านจึงพบว่า จีวรของท่านเปียกแฉะเหมือนเพิ่งอาบน้ำ ตอนแรกนั้น จิตของพระภิกษุหนุ่มเกิดความกลัวและวิตกกังวล พอจิตสงบก็เป็นปกติ และเอาชนะช้างป่าไปได้ หลังจากนั้น พระภิกษุหนุ่มก็เดินกลับถ้ำอย่างมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่อง ไม่มีส่งจิตออกนอกอีกเลย พอถึงถ้ำก็เดินจงกรมบำเพ็ญสมาธิให้ต่อเนื่องตลอดเวลา ในคืนแรมสิบสี่ค่ำ เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังจะนั่งสมาธิ ปรากฏว่ามีเงาตะคุ่มดำๆกำลังเดินออกมาจากทางผนังถ้ำด้านหลัง แล้วเดินมานั่งข้างพระภิกษุหนุ่มทางด้านขวา ห่างประมาณสักสองเมตร แล้วก็มานั่งมองพระภิกษุหนุ่ม พร้อมทั้งบ่นพึมพำไม่เป็นภาษา แล้วก็ยังมีเสียงสวดมนต์ดังอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที พระภิกษุหนุ่มได้ยินเสียงลมหายใจและสัมผัสได้ว่าเป็นลมหายใจร้อนๆ เหมือนคนเดินทางมาไกล แต่ทำไมเดินทะลุผนังถ้ำออกมาได้ พระภิกษุหนุ่มก็หยุดความสงสัย ตัดความสงสัยลงแล้ว เข้าสมาธิจนสว่าง จึงออกจากสมาธิอย่างเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะไปรบกวนท่านที่นั่งอยู่ข้างๆ เมื่อออกจากสมาธิลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นท่านผู้มาเยี่ยมในยามค่ำคืน พระภิกษุหนุ่มจึงทำกิจจนเสร็จ แล้วก็เตรียมตัวจะออกไปบิณฑบาต ขณะที่กำลังจะเดินออกจากปากถ้ำก็มีเสียงทักดังขึ้นว่า ท่านอาจารย์ นิมนต์ไม่ต้องออกไป พระภิกษุหนุ่มก็มองตามเสียงว่าใครเป็นเจ้าของเสียงนั้น ด้านหลังจอมปลวกใหญ่เห็นฤาษีตนหนึ่ง นั่งเพ่งดวงอาทิตย์อยู่ พระภิกษุหนุ่มก็พูดขึ้นว่า ไม่เป็นไร อาตมาทำตามพุทธประเพณี ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ ท่านฤาษีตนนั้นก็กล่าวว่า สาธุภันเต พระภิกษุหนุ่มก็ออกไปบิณฑบาตตามปกติ เพราะเจ็ดวันจะออกมาบิณฑบาตสักครั้งหนึ่ง เช้าวันนั้น พระภิกษุหนุ่มสังเกตเห็นชาวบ้านออกมาเตรียมตัวใส่บาตรกันมาก และพร้อมเพรียงกันทุกบ้าน พร้อมกับเตรียมน้ำ เตรียมขันดอกไม้ เท่าที่หาได้ในป่า และเตรียมถังใส่น้ำไว้เกือบเต็ม พอชาวบ้านใส่บาตรหมดทุกคนแล้ว มีโยมผู้ชายท่านหนึ่ง อายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปี พูดขึ้นว่า พระคุณเจ้าอรหันต์ช่วยทำน้ำมนต์ให้หน่อย กันมนุษย์ต่างดาวมาเอาตัวไป ในเขตอำเภอนาดีจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก พระภิกษุหนุ่มก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า มนุษย์ต่างดาวมาลงที่อำเภอนาดี มีข่าวหน้าหนังสือพิมพ์อยู่หลายวันว่ามีผู้พบเห็นมนุษย์ต่างดาว และมีโยมผู้เฒ่าท่านหนึ่งมาส่งข่าวให้ทราบ แต่ถ้าไม่อยากถูกจับไปต้องไปหาพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ท่านไม่พูดกับใคร และประชาชนชาวบ้านก็ทึกทักเอาว่า พระภิกษุรูปนี้แหละ คือพระอรหันต์ เลยเตรียมตัวจัดดอกไม้ น้ำ ไว้ให้ทำน้ำมนต์ให้ พระภิกษุหนุ่มก็ไม่พูดอะไร ก็ตอบแทนโยม ด้วยการเอามือวางลงไปในถังน้ำ อธิษฐานจิตเสร็จแล้ว ก็เดินกลับถ้ำทางเดิม พระภิกษุหนุ่มก็นึกในใจว่า เราเป็นพระอรหันต์ได้อย่างไร เราเป็นแค่พระอรหมุนเท่านั้น แม้แต่หมุนยังไม่ครบทิศเลย สงสัยจะอยู่ที่นี่ยากเสียแล้วเรา เช้าวันรุ่งขึ้น ญาติโยมขึ้นไปกันเต็มหน้าถ้ำ เพราะกลัวว่ามนุษย์ต่างดาวจะมาลักพาตัวไป จึงขึ้นเขามาอาศัยอยู่หน้าถ้ำของพระภิกษุอรหันต์หนุ่ม พระภิกษุหนุ่มก็นึกสังเวชตัวเองว่า เราเป็นพระอรหันต์ตอนไหนเมื่อไรกัน พอผ่านไปได้สองวัน ชาวบ้านก็มากราบที่หน้าถ้ำอีก แล้วพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้สองคืน มนุษย์ต่างดาวมาเอาพวกเราไปไม่ได้ เพราะบุญกุศลพลังจิตที่ท่านคุ้มครองไว้ แล้วก็ลากลับบ้านกันด้วยหน้าชื่นตาบาน แต่พระภิกษุหนุ่มทราบด้วยจิตว่า หมดเวลาที่จะอยู่ที่นี่แล้ว ฤาษีวาเสถะผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้กล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์จะไปวันนี้แล้ว พระภิกษุหนุ่มก็ไม่ได้นึกอะไร เก็บข้าวของออกจากถ้ำผาผึ้งไปอย่างเสียดาย เพราะการบำเพ็ญสมาธิกำลังก้าวไปอย่างรวดเร็ว และได้มาทราบภายหลังว่า หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน และหลวงปู่ชอบ ต่างก็เคยมาบำเพ็ญอยู่ที่ถ้ำนี้เหมือนกัน บำเพ็ญได้เจ็ดวันถึงลงไปบิณฑบาตครั้งหนึ่งเหมือนกัน และหลวงปู่แหวน หลวงปู่ชอบ ก็สำเร็จอยู่ที่ถ้ำผาผึ้ง เหมือนกับหลวงปู่มั่น และหลวงปู่ฟั่น พระภิกษุหนุ่มก็แผ่เมตตาลาแม่นางธรณี แล้วมุ่งหน้าต่อไปยังประเทศลาว เข้าปากเซ ปากช่อง ศรีพันดอน น้ำตกตาดฝาน คอนพระเพ็ญ ที่หลีผี เป็นที่บำเพ็ญอย่างยอดเยี่ยม เพราะไม่มีผู้คนผ่านไปเลย เป็นเวลาเดือนเต็มๆ แต่สำหรับหลีผี เมื่อตกยามค่ำคืนราตรีมักจะมีแสงไฟเป็นดวงๆ เกาะอยู่ตามป่า พระภิกษุหนุ่มได้เห็นผีกองกอย ผีโพรง ออกหากินปลา และผีกระสือมาตามลำแม่น้ำโขง โดยเฉพาะเมื่อเราสามารถข้ามสีพันดอนไปได้แล้ว จะเป็นอีกมิติหนึ่งของชีวิตในโลกของชาวน้ำโขง ชาวน้ำ ชาวป่า ชาวห่า ชาวข่า และชาวขอม พร้อมทั้งบางบทและเหล่านาคีนาคา อันเป็นอีกโลกหนึ่งอย่างน่าอัศจรรย์ และเพราะความสมบูรณ์ในป่าที่ยังคงหนาทึบ ถ้าเดินต้องระวังไม่ออกนอกเส้นทาง สัตว์หากินต้องคอยดูแม่น้ำโขงเป็นหลักในการเดินลัดเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ อากาศที่นี่เย็นยะเยือกเข้ากระดูกดำ ขณะที่พระภิกษุหนุ่มกำลังเดินจงกรมอยู่ หยุดยืน หันหน้าไปทางน้ำ และได้มองไปยังแม่น้ำโขง ท่านเห็นเหมือนคนเดินอยู่ในน้ำ มีเงาขาวๆ เดินกลับไปกลับมาเหมือนกับที่ท่านเดินจงกรม พอพระภิกษุหนุ่มหยุดยืน กำลังจะนั่ง เงาขาวนั้นได้เดินตรงมายังพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่วิตกกลัว พระภิกษุหนุ่มก็ไม่ได้หลบ แล้วก็นั่งลงในท่านั่งสมาธิอย่างสงบ เงาประหลาดนั้นเดินตรงมาหาพระภิกษุหนุ่มใกล้ๆ แล้วนั่งลงด้านหน้า มองมายังพระภิกษุหนุ่มอย่างไม่กระพริบตา พร้อมกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้ามาเพื่อขอฟังธรรม ธรรมจักร ข้าพเจ้าคิดว่า พระคุณเจ้าจะช่วยให้ความเข้าใจแก่ข้าพเจ้าได้ พระภิกษุหนุ่มก็กำหนดจิตถามว่า ท่านเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ มีคำตอบว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่มาพันปีแล้ว ชื่อเจ้ามัคคี พระภิกษุหนุ่มเคยอธิษฐานจิตไว้ว่า ในระหว่างการธุดงค์ ถ้าจำเป็นต้องพูด จะพูดก็ต่อเมื่อมีการแสดงธรรมอย่างเดียว หรือเฉพาะยามจำเป็นเท่านั้น บัดนี้จำเป็นที่จะต้องพูดแล้ว อาตมาขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าผิดพลาดก็ขออโหสิกรรมไว้ก่อน พระภิกษุหนุ่มจึงเริ่มต้นตั้งแต่ว่านโมเลยทีเดียว แล้วก็แสดงธรรมในหัวข้อธรรมจักรกับชีวิตว่า ชีวิตเกิดขึ้นมาด้วยกรรม กรรมทำให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิด กรรมทำให้ไปเกิดในภพภูมิที่แตกต่างกัน จะต่ำจะสูงอยู่ที่การทำตัวเอง จะสูงจะต่ำอยู่ที่ตัวทำ ไม่มีใครทำให้เราได้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออยู่ในภพภูมิของการเป็นพญานาค ไม่ว่าจะอยู่ในภพของเทวดา หรืออยู่ภพอื่นก็ตาม อยู่ที่ตัวเราเอง แต่ถ้าจะยกจิตยกภพภูมิตนเองให้สูงขึ้น ก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม พระพุทธเจ้านามว่าสมณโคดมโคตมี ได้ตรัสไว้ว่า กรรมคือการกระทำของเรา เมื่อเราทำบุญทำกุศลด้วยความตั้งใจที่ดี ใจของเราเสพติดกับความดีจนชิน และจิตของเราที่ฝึกไว้ให้เจอแต่สิ่งที่ดี เมื่อเจอสิ่งไม่ดี จิตเราก็จะไม่รับเอา ไม่สมาคมกับจิตที่สกปรกอันไม่สะอาด จิตใจก็จะออกห่างไกลไปโดยอัตโนมัติทันที เมื่อจิตใจเรายึดถือความดีไว้ในหัวจิตหัวใจแล้ว การไปเกิดก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ถ้าความดีมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นการเสียสละอย่างบริสุทธิ์ใจ ทำให้การงานที่ทำสะอาดทั้งข้างนอก สะอาดทั้งข้างในจิตใจ นี่คือวิธีการพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น และเลื่อนภพภูมิของสรรพสัตว์ให้สูงขึ้นได้ทุกหมู่เหล่า เมื่อพระภิกษุหนุ่มพูดถึงตอนนี้ทำให้มีเสียงร้องไห้เกิดขึ้น พระภิกษุหนุ่มจึงถามว่า ท่านมัคคีเป็นอะไร เจ้ามัคคีก็ตอบว่า ชีวิตของข้าพเจ้า มุ่งเอาแต่ความรุนแรง มุ่งแต่เอาชนะผู้อื่น มุ่งแต่เสนอหน้าผู้ใหญ่ มุ่งแต่ใช้คำพูดดูถูกเพื่อนด้วยกัน ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้นไป ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจ บัดนี้ ข้าพเจ้ารู้ชัดแล้วว่า ทำไม ข้าพเจ้าจึงทุกข์ทรมาน ทั้งๆที่อยู่สบายในแม่น้ำโขงนี้ตั้งพันปีแล้ว ข้าพเจ้าจะทำตัวใหม่ ทำจิตใจใหม่ ต่อจากนี้ไป และจะไม่มุ่งเอาชนะประจานผู้อื่นอีก ไม่ชี้โทษโกรธใคร ไม่มองคนอื่นในทางที่เสียหาย เมื่อมองคนอื่นในทางที่เสียหายบ่อย ก็เป็นการทำใจตัวเองให้เสียหายไปด้วย เป็นการไม่พัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น สาธุ พระภิกษุหนุ่มกล่าว และเจ้ามัคคีกราบลาพร้อมกับพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าจะบอกเพื่อนของข้าพเจ้า ให้มาฟังธรรมกับพระคุณเจ้าด้วยในโอกาสหน้า ขอให้พระคุณเจ้าช่วยเมตตาแสดงธรรมจักรให้ฟังอีกด้วยขอรับ ข้าพเจ้าขอกราบลา เจ้ามัคคีก้มกราบลง แล้วก็หายตัวไปในน้ำอย่างน่าอัศจรรย์